ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Thanasak SUEBSIN นะครับ นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา ชั้นปีที่สี่นะครับ เอ่อ อยู่สาขาเครื่องกลและระบบการผลิตนะครับ วันนี้เราจะมาต่อโจทย์ข้อ สองจุดหนึ่งสาม นะครับ ครับผม โจทย์มีอยู่ว่าจากสมการการเคลื่อนที่ในข้อ สองจุดหนึ่งสอง นะครับ กำหนดให้ m เท่ากับ หก กิโลนะครับ ค่า k มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตันต่อเมตรนะครับ r เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ แล้วมีเงื่อนไขเริ่มต้นคือเซตาศูนย์เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เรเดียนนะครับ แล้วก็เซตา dot นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เรเดียนต่อวินาทีนะครับ จงหาคาบธรรมชาติ สมการการกระจัดเชิงมุม ความเร็วเชิงมุม ความเร่งเชิงมุมนะครับ แล้วก็เขียนกราฟของการกระจัดเชิงมุม ความเร็วเชิงมุม และความเร่งเชิงมุมนะครับ โดยใช้ MATLAB ครับผม ครับ อันดับแรกเราจะมาหา หาคาบธรรมชาตินะครับ คาบธรรมชาติ จากโอเมก้า n เท่ากับ หก หก k ส่วน m นะครับ เราจะได้ค่าโอเมก้า n คือ หก k มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย m มีค่าเท่ากับ หก นะครับ โอเมก้า n ของเราจะมีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ เรเดียนต่อ s จากนั้นคาบนะครับ คาบคือ tn นะครับ สูตรคือ สอง พายโอเมก้า n นะครับ สอง พายโอเมก้า n เรามีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ เราจะได้คาบธรรมชาติคือ ศูนย์จุดหกสาม วินะครับ เป็นคำตอบ แล้วต่อไปนะครับ เราจะหาสมการการกระจัดเชิงมุมนะครับ จากสูตร สมการการกระจัดเชิงมุม จากสูตรซีตาเท่ากับถ้าซีตาใหญ่ไซน์โอเมก้า n t บวกมุมฟรีนะครับ ซึ่งเราจะต้องที่เราจะต้องหานะครับคือ ซีต้าใหญ่แล้วก็มุมฟรีนะครับ เราจะหาซีต้าใหญ่ มาจากสูตรซีต้าศูนย์กำลังสองบวกซีต้าศูนย์ซีต้า dot กำลังสองส่วนโอเมก้า n กำลังสองนะครับ จะได้แทนค่าธรรมดาเลยครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองส่วนสิบกำลังสองนะครับ เราจะได้ค่าซีต้าคือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เรเดียนนะครับ ต่อไปเราจะไปหามุมฟรีกันนะครับ มุมฟรีที่มีค่าคือ arc tan ซีต้าศูนย์โอเมก้า n ส่วนซีต้าศูนย์ dot นะครับ มีค่าคือ arc tan โอเมก้าศูนย์คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณสิบนะครับ ส่วนหนึ่งอ่ามุมฟรีจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เรเดียนนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้เซตาใหญ่กับมุมฟรีนะครับ เราใส่เข้าสมการการกระจัดเชิงมุมเลยนะครับ จะได้ว่าเซตาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ไซน์โอเมก้า n t บวกกับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งโอเมก้า n ตรงนี้ครับ เรารู้ค่ามาแล้วคือ สิบ เราก็จะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ ก็คือ สิบ t บวก ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครับ สมการนี้คือ สมการการกระจัดเชิงมุมครับ ต่อไปจะหาเป็นสมการความเร็วเชิงมุมนะครับ เรานำสมการการกระจัดนะครับ ดิฟหนึ่งครั้ง ก็จะได้เป็นเซตา dot เท่ากับ หนึ่งจุด สี่ cos สิบ t บวก ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ อันนี้ก็คือสมการ ความเร็วเชิงมุม ความเร็วเชิงมุมนะครับ ส่วนสมการความเร่งเชิงมุมนะครับ เราก็ดิฟอีกรอบหนึ่งครับ เป็นเซตา double dot เท่ากับ ลบหนึ่งสิบสี่ ไซน์สิบ t บวก ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ก็คือสมการ ความเร่งเชิงมุมนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการเขียนกราฟสมการทั้งสามภายใน MATLAB นะครับ ครับต่อไปนะครับ เราจะมาเขียนสมการ เขียนกราฟสมการการกระจัดเชิงมุม ความเร็วเชิงมุม และความเร่งเชิงมุมใน MATLAB นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มจากกราฟการกระจัดเชิงมุมก่อนครับ เราจะเริ่มจาก t นะครับ เริ่มจากศูนย์เพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับจนถึง ศูนย์จุดห้า วินะครับ semicolon แล้วก็ค่า theta นะครับ ศูนย์ เท่ากับ อันนี้คือเราเอาสมการ การกระจัดเชิงมุมมาใส่นะครับ คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณกับไซน์นะครับ คูณกับไซน์สิบ คูณ t บวก ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ สี่โคลอน แล้วก็ plot นะครับ plot t กับ theta นะครับ theta กำหนด x label นะครับ คือ t นะครับ หน่วย s นะครับ แล้วกำหนด y label นะครับ theta Edit นะครับ แล้วไปกด save ผมจะเซฟเป็น ex สองขีดหนึ่งสามนะครับ แล้วก็กด run นะครับ เราจะได้เป็นกราฟกราฟการกระจัดเชิงมุมนะครับ ต่อไปจะเป็นกราฟความเร็วเชิงมุมนะครับ เราจะมาแก้ตรงที่สมการทีต้านะครับ เราจะแก้เป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ คูณไซน์คูณคอสนะครับ คอส สิบ คูณ t บวก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วเราก็รันนะครับ นี่นะครับจะเป็นกราฟของความเร็วเชิงมุมนะครับ ต่อไปจะเป็นกราฟความเร่งเชิงมุมนะครับ จะเป็นลบ สิบสี่ ไซน์นะครับ ไซน์ลบสิบสี่ คูณไซน์นะครับ รันครับ นี่นะครับคือกราฟของความเร็วเชิงมุมนะครับ